มาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยนะครับวันนี้โค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมา คุยเกี่ยวกับประเด็นข่าวของทีมชาติไทยนะครับทัพสางช้างศึก ตอนนี้ครับทีมชาติไทยถือว่าเป็นทีมที่ ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังครับในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับ ที่ประเทศ ยู เอ อี ครับได้รับหน้าสื่อเป็นเจ้าภาพครับเนื่องจากสถานะเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ทีมชาติไทยนะครับสามนัดเก็บได้แค่หนึ่งแต้มนะครับแมตช์แรกเสมออินโดนีเซีย สองสอง แมตช์ที่สอง ทีมชาติไทยครับแพ้ ยู เอ อี สามประตูต่อหนึ่งแล้วก็แมตช์สุดท้ายนะครับ พลิกล็อกแพ้เสือเหลืองมาเลเซียหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โหตอนนี้ทีมชาติไทยถือว่า แล้วก็อันดับโลกอันดับ ranking ก็ลงลงมาเป็นจำนวนมากนะครับตอนนี้นะครับทีมชาติไทยถือว่า ไม่สามารถจะไปได้ไกลมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ผลงานของกุนซือนิชิโนะ และทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศประเทศไทยครับก็ถือว่าตัวนี้อยู่ในผลงานที่ดำดิ่งลงเหวเป็นจำนวนมากนะครับ ความวุ่นวายของทีมชาติไทยณตอนนี้นะครับถือว่าทีมชาติไทยเนี่ยถือว่าค่อนข้างลำบากและย่ำแย่พอสมควรนะครับ ตอนนี้นะครับ ranking ของทีมชาติไทยเนี่ยถือว่า ร่วงมานะครับจากสาเหตุที่ทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติมาเลเซียครับต้องเป็นอันดับที่สามของกลุ่ม G นะครับ แล้ว เออขออภัยครับขอเป็นอันดับที่สี่ครับแล้วทีมชาติไทยครับต้องได้ทำการไปเพย์ออฟ การแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศไทยต้องทำการเพย์ออฟส่วน ยู เอ อี เวียดนามและมาเลเซียได้เข้ารอบแบ่งกลุ่มโดยอัตโนมัตินะครับไม่ต้องทำการเพย์ออฟ ซึ่งถือว่าทีมชาติไทยตัวเนี้ย ทำผลงานได้อย่างอย่างน่าผิดหวังพอสมควรนะครับอาจจะเป็นการเก็บตัวหรือว่าอะไรต่างๆครับเนื่องจากการที่เอานักเตะไปทั้งสี่สิบกว่าคนครับที่ ยู เอ อี นะครับทำให้นักเตะไทยหลายๆคนก็ไม่ได้ลงสู่สนามแล้วก็นิชิโนะเขาก็อาจจะเป็นคนที่เลือกคนที่ดีสุดลงสู่สนามนะครับ แล้วตอนนี้นะครับถือว่า มี ยี่สิบเอ็ด ชาติเช่นกันนะครับที่ต้องทำการเพย์ออฟกับทีมชาติไทยเพื่อเอาโควต้าไปฟุตบอลเอเชียคัพปี สองพันยี่สิบสาม นะครับประกอบด้วยทีมอุซเบกิสถานนะครับทาจิกิสถานคูเวตบาเรนนะครับเติร์กเมนิสถานจอร์แดนปาเลสไตน์มาเลเซียฟิลิปปินส์มองโกเลียอินเดียแล้วก็สิงคโปร์นะครับ ส่วนอัฟกานิสถานฮ่องกงมาลดีฟศรีลังกาเมียนมาแล้วก็เยเมนและบังคลาเทศคือยี่สิบเอ็ดทีมนะครับ ด้วยนะครับฟีฟ่าจะได้แบ่งเป็นออกเป็นสามโถนะครับสามกลุ่มตามอันดับ ranking ครับซึ่งตอนนี้ครับ ranking ของทีมชาติไทย ถือว่าร่วง ไปถึงสิบหกอันดับจากหนึ่งร้อยหกนะครับมาเป็นหนึ่งร้อยสิบสองของโลกครับจากผลงานของเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ครับหรือว่าทีมชาติไทยก็ได้ตก จากเจ้าอาเซียนนะครับทีม เวียดนามครับถือว่าเป็นเจ้าอาเซียนนะครับตอนนี้เวียดนาม ranking ของเวียดนามอยู่ที่อันดับเก้าสิบสองครับไทยหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ฟิลิปปินส์หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเมียนมานะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าแล้วก็มาเลเซียหนึ่งร้อย ห้าสิบสาม สิงคโปร์หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะครับถือว่าเป็น ranking ที่ต่ำมากสำหรับทีมชาติไทย มันเกิดอะไรขึ้นกับทีมชาติไทยณตอนนี้ ผลงานอันล่าสุดของการจัดตัวอะไรหลายอย่างของกุนซือนิชิโนะ ที่ลงสู่สนามถือว่าทีมชาติไทยทำผลงานได้ฟอร์มกับค่อนข้างแย่ถ้าเทียบผลงานกับโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองที่ เราได้สิทธิ์รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายรอบสุดท้ายนะครับการแข่งขันฟุตบอล คัดฟุตบอลโลกตอนนั้นคือไปที่ประเทศรัสเซียนะครับในปี สองพันหก ขอขออภัยในปี สองพันสิบหก ที่ประเทศรัสเซียนะครับไทยเราก็อยู่ในรอบแบ่งกลุ่มที่มีวลีเด็ดหนึ่งที่ท่านคนหนึ่งได้กล่าวว่าผมอายที่ผมแพ้ แต่ตอนนี้คุณก็ต้องกลับมาดูว่าเราแพ้อินโดนีเซียเราเสมออินโดนีเซียที่อินโดนีเซียมีเด็กอายุโดยเฉลี่ยมีค่าอายุอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ปี ยี่สิบสอง ปี ต้องคิดเอานะครับเป็นอะไร กับทีมชาติ ยู เอ อี ที่เขาเรื่องการโอนสัญชาติ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกับทีมชาติมาเลเซียที่เขาตกรอบไปแล้วเขาก็เล่นเพื่อกู้ศักดิ์ศรีของตัวเอง ทีมชาติไทย ก็ต้องคิดหนักตระหนักให้ดีว่าการโอนสัญชาติผมก็ถือว่าเป็นอย่างหนึ่งที่ดีนะครับ แล้วก็ก็เหมือนกับที่ประเทศญี่ปุ่นในปีฟุตบอลโลกที่เขาเอาอเล็กซ์ใน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แล้วก็ปี สองพันสอง ที่ตัวเองมีภาพที่เอาอเล็กซ์แบ็คขวาทีมชาติของบราซิลที่โอนสัญชาติมาเล่นให้ญี่ปุ่น แล้วเขาก็ทำให้เห็นทีมชาติจีนก็เช่นกันที่เอาแข้งโอนสัญชาติในบราซิลของในลีกในภายในประเทศเพื่อเอามา ตอนนี้นะครับทีมชาติไทยเกิดอะไรขึ้น ทางสมาคมจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงยังไงโค้ช กุนซือนิชิโนะถามว่าเป็นกุนซือที่มีฝีมือดีไหมผมตอบเลยว่าเป็นกุนซือที่มีฝีมือดีเขาเคยทำทีมที่ได้ ไปแข่งที่ ฟุตบอลโลกแล้วรอบคัดเลือกยาวๆนิชิโนะไม่ใช่คนที่ไม่เก่งเขาเป็นคนที่เก่งแต่การจัดการในระบบของทีมชาติไทยเป็นยังไง จากค่าจ้างของกุนซือนิชิโนะที่ได้ เกือบเดือนละเกือบสามล้านนี่คือเฉพาะทีมงานเขา ถ้าเทียบกับ การจ้างโค้ชซิโก้เป็นยังไงถามว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่คุณซิโก้จะเข้ามาทำทีมเนื่องจาก อะไรเราก็ต่างๆเราก็พอทราบ ตอนนี้เราก็ต้องกลับมาดูว่าสมาคมจะแก้ไขยังไง ตอนนี้บุคคลท่านหนึ่งเขาก็ได้ออกมาขอโทษแล้วว่า เขาผิดไปแล้วขอให้โอกาสในการแก้ตัวจะแก้ตัวตรงไหนรายการอะไรที่จะเป็นตัวบ่งบอกตอนนี้คือมีศึกเอเชียนคัพ ฟุตบอลซีเกม ที่เราก็ต้องกอบกู้สถานการณ์เพื่อกลับมาเป็นเบอร์หนึ่งเจ้าอาเซียน ตอนนี้เราไม่ได้ข้ามเจ้าอาเซียนเราไม่ได้ข้าม ถ้าเราจะไปสู้กับพวกญี่ปุ่นอิหร่านเกาหลีใต้ จีน ซาอุดิอาระเบียอิรักเหนื่อยนะครับเหนื่อยเหนื่อยมากมากพอสมควร การเห็นพัฒนาการของทีมชาติเวียดนาม ที่โค้ชของทางนาซิโก้ไปทำทีมอยู่ทีมสโมสรฮองอัญญาลายมีนักเตะทีมชาติเวียดนามประมาณ เจ็ดถึงแปด คนการเล่น ที่ผมดูที่เวียดนามเล่นก็เหมือนกับคล้ายๆกับทีมชาติไทยยุคก่อน แต่ก็มีอย่างที่เราบอกว่าการที่เราไม่มีสี่ซูเปอร์สตาร์จาก ทั้งในเจลีกและก็ต่างประเทศผู้รักษาประตู ผมก็ยังไว้ใจที่กวินธรรมสัจจานันท์อยู่แล้ว แล้วนักเตะอีกคนหนึ่ง การขาดเบกซ้ายอุ้มธีราทรบุญมาทันก็ถือว่าเห็นได้ชัดการบาดเจ็บของชนาธิปสรงกระสินธ์ แล้วก็การบาดเจ็บของมุ้ยธีรศิลป์แดงดาอีก การที่เรามีธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรเข้ามาก็ทำได้ดีพอสมควร เจ้ากันก็ถือว่าสอบผ่านแต่องค์ประกอบของทีมชาติไทยเราก็ต้องมีการปรับปรุงระบบภายในสมาคมถ้าไม่มีการปรับปรุงไม่มีอะไรก็ถือว่าทีมชาติไทยอาจจะล้าหลังไปเรื่อยๆและ คำว่าบอลไทยไปบอลโลกก็เป็นได้เพียงแค่ความฝันของ นักเตะทุกๆคนไป รายละเอียดของฟุตบอลไทยมีเยอะ คุณก็ต้องจัดการแก้ไขในสมาคม เด็กเส้นเด็กล้ำไม่มีแน่นอน ก็ต้องดูว่าสิ่งที่เขาพูดมันคือความจริงไหม ต้องมีการปรับองค์กร บทเรียนราคาแพงแห่งนี้เราบอกว่าเราจะไปที่ ยู เอ อี เราจะเก็บเจ็ดแต้มแต่ไม่ใช่เราเพียงแค่ได้แต้มเดียวแล้วอีกหกแต้มหายไปไหนเขาว่าเจ็ดแต้มคือชนะอินโดนีเซียชนะมาเลเซียเสมอ ยู เอ อี แต่อันนี้คือเราเสมออินโดนีเซียแพ้ ยู เอ อี แพ้เสือเหลืองมาเลเซีย อันนี้แหละนี่คือคำตอบของสมาคมที่ต้องไปแก้ไขในการแข่งในการแข่งขันฟุตบอลซีเกมฟุตบอล ซูซูกิครับหรือชิงแชมป์ของอาเซียนเรา ฟุตบอลคัดฟุตบอลไปเอเชียนคัพในปี สองพันยี่สิบสาม ทีมชาติไทยเป็นยังไงก็ต้องมาติดตามดูและการให้กำลังใจของ ให้ เอฟ ซี เราช่วยกันครับเป็นกำลังใจให้กับฟุตบอลไทยบอลไทย บอลนอกแค่สะใจบอลไทยอยู่ในสายเลือดนะครับในท้ายที่สุดนะครับช่องเรามีสามช่องทางให้รับชมคือมี Facebook มี YouTube มี Blockdit นะครับ The Mustard Seed Fc นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้เยอะเพื่อให้ช่องเราพัฒนาคอนเทนต์ที่ดีต่อไปและอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม